ก็กราบสวัสดีค่ะอาจารย์เช้า ก็อยากเอ่อ คือตัวเองเกษียณมาแล้วประมาณสี่ปีอะค่ะ แล้วก่อนเกษียณเนี่ยเอ่อทางที่ทำงานให้เช็คสุขภาพอะค่ะอาจารย์ปรากฏว่ามันรู้สึกเจ็บแป๊บๆอะค่ะอาจารย์ที่ที่ด้านหลังอะค่ะ เรื่องตรงเนี้ยค่ะอาจารย์
อืม
อืมทีนี้ก็เลยเอ่อพอเช็คเสร็จแล้วอาจารย์ก็เลยเคลียร์ไปที่ความหนาแน่นของกระดูกมันเป็นกระดูกบางอะอาจารย์
อืม
แล้วก็ ถามว่าพรุนไหมยังไม่ถึงขั้นพรุน เอ่อแต่ว่า อาจารย์ก็บอกว่าเธอจะเอาอย่างนี้ไหมเพราะว่าเป็นพนักงานของคลินิกศูนย์แพทย์พัฒนานี่แหละค่ะ แล้วอาจารย์อาจารย์ก็เลยให้ คือบอกให้ออกกำลังกาย จากการทำความหนาแน่นของกระดูกเลยค่ะอาจารย์แล้วก็ อาจารย์ให้ทานยาอาทิตย์ละเม็ดเออเดือนละเม็ดค่ะอาจารย์แล้วตอนนี้ อาจารย์ว่าถ้าเธอเธอไม่อยากทานยาเอาตรงๆนะ เพราะเป็นผู้ช่วยของอาจารย์ด้วยอาจารย์ก็บอกให้ออกกำลังกายโดยการเดินนะคะอาจารย์ แล้วตอนนี้ความหนาแน่นของกระดูกเนี่ยยังไม่เข้าโฟกัสที่จะต้องไปทำก็เลยมีความรู้สึกว่า เอ่อ เจอในสิ่งที่น้องน้องพามาที่นี่อะค่ะก็มาว่าการเรียนรู้เทคนิคการดูแลสุขภาพแนวเศรษฐกิจพอเพียงตามหลักแพทย์วิถีธรรมอะค่ะก็เลยมันมันโฟกัสที่ตัวเองตรงนี้ค่ะอาจารย์ก็เลยคิดว่า เอ่อตัวเองคือมันจะเป็นที่ที่หลังค่ะอาจารย์นอกนอกตัวอื่นไม่มีเลย ก็
อืม
ไม่ทราบว่า จะขอแนะนำจากอาจารย์เพื่อเป็นวิทยาธรรมและวิทยาทานเพื่อไปเผยแผ่ด้วยเนื่องจากตัวเองเป็นเองค่ะ แล้วอาจารย์ก็สรุปว่า
อืม
ไม่ให้ถือของเกินสามกิโลค่ะอาจารย์
<laughs>
<laughs> เราให้การเดินเพื่อ จีนเองถามคุณหมอว่าอาจารย์ ทำไมไม่ใส่ support เหมือนที่อาจารย์ให้กับ คุณลูกค้าก็คือผู้มารับบริการ เอ้ยเองเดินไปก่อนอะไรประมาณนี้เพราะท่านเป็นแพทย์ทหารนะคะก็เลย
อืม
คิดว่าช่วงเวลาระยะเนี่ยมันประมาณ เออยังไม่ถึงสามเดือนค่ะอาจารย์ก็เลยคิดว่าการที่เราทำเนี้ย
อืม
แล้วมาเรียนรู้ ยาเก้าเม็ดซึ่งซึ่งเพิ่งยังไม่ครบทุกเม็ดเพราะว่ายังไม่ครบคอร์สอาจารย์ก็เลยคิดว่าเม็ดแปดเม็ดเก้าเนี่ยตัวเองเอ่อมีความคิดว่า
อืม
มันใช้ได้ประโยชน์กับตัวเอง เหมือนกันนะคะแล้วก็อยากเอาความรู้ตรงนี้ไปเผยแผ่แล้วก็ขอขอบคุณอาจารย์ที่เป็นผู้มีวิสัยทัศน์
อืม
vision ที่ที่ หาไม่ได้อีกแล้ว <laughs> ก็ขอเป็นลูกศิษย์นะคะอาจารย์
อืม
ก็ขอขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ ค่ะ
อ้าวอ้าวสาธุ เออ กระดูกผุพรุนบางก็ตามนะบางก็ตามผุก็ตามพรุนก็ตามเนี่ย อาจารย์เคยเจอผู้ป่วยหลายรายที่มีอาการลักษณะอย่างนี้ แล้วก็สามารถที่จะ แก้ไขให้ดีขึ้นได้นะเขาสามารถปฏิบัติตัวได้ดีเขาดีขึ้นได้นะ มีผู้ป่วยท่านหนึ่งเคยมาเข้าค่ายเรา นะ ก็ เป็น เป็นหนักกว่าบางอีกเนาะเขากระดูกพรุนเลย ทั้งผุทั้งพรุนทั้งบางเลย แล้วเขาก็รักษากับคุณหมอแผนปัจจุบันอยู่หลายปีมันไม่ดีขึ้น มันไม่ดีขึ้นจนสุดท้ายเขาก็เลย มา มาเข้าค่ายเรา เขาปฏิบัติไปประมาณห้าหกเดือนนะ เขากลับมาอีกครั้งเขาก็มารายงานกับอาจารย์ว่า จริงๆเขาก็มาพูดว่าอาจารย์จำหนูได้ไหม เอออาจารย์ก็ยิ้มยิ้มนะไม่กล้าพูดนะเดี๋ยวกลัวเขาจะน้อยใจทุกข์ใจ <laughs> กลัวจะเสียใจเนาะ เออแต่คนอื่นอาจจะจำอาจารย์ได้เนาะแต่อาจารย์กับลูกศิษย์เนี่ยมันก็เยอะเนาะมันก็คงจำกันไม่ไหว บางท่านก็จำได้บ้างไม่ได้บ้างแหละนะอาจารย์ก็ยิ้มยิ้มก็ไม่ได้พูดอ่าไม่ได้ตอบคำถามนั้นเขาหรอกมีแต่ถามเขาว่าอ้าวเป็นไงเหรอเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยอ้าวเขาก็บอกก็หนูตอน ห้าเดือนที่แล้วอ่ะเขาว่างั้นห้าเดือนที่แล้วที่หนูมานะหนูกระดูกผุพรุนบางแล้วปวดไปทั่วเลยปวดทรมานมาก แล้วคุณหมอก็รักษาไม่ได้นะคุณหมอแผนปัจจุบันท่านก็รักษามาแล้วมันไม่ดีขึ้น อาจารย์ก็บอกหนูไงว่าให้หยุดแคลเซียมร้อนให้กินแคลเซียมเย็น มันเป็นภาวะร้อนเกิน นะเขาก็ไปทำเขากินหยุดแคลเซียมร้อนก็คือยาที่หมอจ่ายหรือว่างา นะหรือปลาเล็กปลาน้อยแล้วมากินแคลเซียมเย็นแทน นะพอกินแคลเซียมเย็นเข้าไปก็คือจากผักฤทธิ์เย็นนี่แหละจากพืชฤทธิ์เย็นเนี่ยเพิ่มขึ้นไป เขาทำไป ห้าเดือนนะปรากฏว่าทำแล้วก็ มวลกระดูกมันเพิ่มขึ้นเป็นปกติเลยนะทุกอย่างแข็งแรงหมดปกติหมดเขาเลยมารายงานผล เขาเลยมาขอบคุณว่าหนูทำแล้วหนูดีขึ้นแล้วหายแล้ว นะอย่างนี้เป็นต้นอันนี้ก็มีข้อมูลในนะดุษฎีนิพนธ์ของอาจารย์อยู่ นะ สรุปนี่นะคืออย่างนี้อาจารย์เล่าให้ฟังว่ากระดูกผุพรุนบางเนี่ย ถ้าเป็นสมัยก่อน มันมักจะเกิดจากภาวะ เย็นเกิน เพราะว่าโลกเราเย็นนะ โลกเรานี่มันเย็น นะแล้วก็ความเครียดมันน้อย นะมลพิษมันน้อย พอเป็นอย่างนี้เนี่ยเมื่อมันเย็นอย่างนี้เนี่ย แคลเซียมที่มันจะเข้ากับชีวิตได้ดีคือแคลเซียมร้อน อย่างงาปลาเล็กปลาน้อยพืชฤทธิ์ร้อนต่างๆ ใบยออย่างนี้เป็นต้นนะใบชะพูสารพัดอย่างอะที่มีฤทธิ์ร้อนอะนะหรือแม้แต่ยาแคลเซียมที่คุณหมอจ่ายไปมันก็จะอยู่ในกลุ่มร้อน มันก็จะถูกกันนะมวลกระดูกมันจะเพิ่ม แต่พอมาถึงยุคนี้เนี่ยนะเลยมา สามสิบห้าสิบ ปีมาแล้วเนี่ยโลกมันร้อนขึ้นโดยภาพรวม โลกมันร้อนขึ้น มลพิษเยอะความเครียดเยอะแล้วก็คนกินเนี่ยส่วนใหญ่กินของที่มีฤทธิ์ร้อน นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ความเจ็บป่วย โรคกระดูกผุพรุนบางเนี่ยมันก็เกิดจากภาวะร้อนเกิน นะ เขาจะก็จะไปถูกกับพวกแคลเซียมเย็นเป็นส่วนใหญ่ แคลเซียมเย็นซึ่งมันอยู่ในผักใบเขียวนั่นแหละเป็นส่วนใหญ่ อ่าแล้วถ้าเรารู้ชนิดเราก็ใช้ชนิดเย็นเป็นหลัก นะบางครั้งร่างกายเย็นอากาศหนาวเย็น นะเราก็เพิ่มแคลเซียมร้อนเข้าไปได้ ไม่ว่าจะเป็นจากงาจากชะพลูจากใบใบยอหรืออื่นๆนะที่เป็นพืชฤทธิ์ร้อน แล้วก็เพิ่มแคลเซียมร้อนเข้าไปได้เท่าที่เรารู้สึกสบาย มันก็จะเข้าร่างกายได้ดี นะอย่างนี้เป็นต้นนะมีหลายท่านที่ทำแบบนี้แล้วมวลกระดูกเพิ่ม ร่างกายก็แข็งแรงขึ้นสามารถที่จะทำงานหนักได้นะยกของหนักทำงานหนักได้สบายนะไม่มีปัญหาอะไร นะเพราะงั้นก็ลองเอาไปใช้ดู นะเอาไปใช้ไปทำดูส่วนการออกกำลังกายการเดินเร็วอะไรต่างๆนะก็ดีแล้วอันนั้นมันก็จะทำให้มวลกระดูกเพิ่ม เพราะว่ามันชีวิตเนี่ยถ้าเรา ใช้งานน่ะใช้งานตามสมควรน่ะชีวิตก็จะสร้างเซลล์ให้แข็งแรงสู้ความลำบาก เพราะงั้นเนี่ยมวลกระดูกเขาก็จะต้องสร้างเพิ่มมวลกล้ามเนื้อก็จะต้องสร้างเพิ่ม สิ่งต่างๆที่จะทำให้ชีวิตแข็งแรงเขาทำเพิ่มขึ้นทั้งนั้นน่ะ เพราะงั้นจริงๆเนี่ยเราสามารถออกกำลังกายหรือยกของ ได้ในสัดส่วนที่เรารู้สึกว่า ทนได้โดยไม่ยากไม่ลำบากนะ คือแม้แต่จะลำบากก็ให้มันเบิกบานในขีดที่เบิกบานได้ ไม่ทรมานจนเบิกบูดนะ ไม่หย่อนยานจนย่ำแย่เพราะงั้นถ้าเราสามารถใช้กำลังหรือยกของในขีดที่เราลำบากในขีดที่เราเบิกบานได้นะอันนั้นนะมวลกระดูกมันจะเพิ่ม นะไม่ต้องไปกลัวมากขนาดต้องวัดสามกิโลกรัมหรอกนะมันดูดูดู ดูกำลังของเราอะนะ <laughs> บางท่านเนี่ยแม้มวลกระดูกไม่เพิ่มนะที่ที่อาจารย์พาทำบางท่านแม้มวลกระดูกไม่เพิ่มแต่ก็ทำงานได้ตามปกตินะหมอบอกจะเป็นอันนั้นอันนี้ก็ไม่เห็นจะเป็นเลยนะ เพราะว่าอาจารย์ให้ใช้หลักการของพระพุทธเจ้าว่าทำทุกอย่างในขีดที่เราเบิกบานลำบากในขีดที่เบิกบาน ไม่ทรมานจนเบิกบูดไม่หย่อนยานจนย่ำแย่ ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าตั้งตนอยู่บนความลำบากกุศลธรรมเจริญยิ่ง คือการใช้กำลังเนี่ยมันต้องต้องให้ลำบากแต่อย่าให้ทรมานเกินอย่าให้กิลมัฏฐะเกินไปให้กุศลธรรมเจริญยิ่งคือลำบากในขีดที่เราเบิกบานได้ชีวิตจะสร้างมวลกระดูกมวลกล้ามเนื้อขึ้นมาสู้ความลำบาก นะแล้วเราก็จะแข็งแรง นะอย่าไปกลัวซะจนไม่เคลื่อนไหวร่างกายหรือเคลื่อนไหวร่างกายน้อยเกินไป หรือยกของหนักน้อยเกินไปมันก็จะยิ่งอ่อนแอไป เพราะถ้าเราไม่ใช้กำลัง ไม่ใช้กระดูกไม่ใช้กำลังนะกล้ามเนื้อตามความเหมาะสมถ้าเราใช้น้อยไปนั่นแหละ ใช้น้อยไปชีวิตจะไม่สร้างเซลล์ให้แข็งแรงเพื่อมาสู้ความลำบากนะ มันต้องใช้ให้พอเหมาะพอดี มันจึงจะสร้างเซลล์ให้แข็งแรงสู้ความลำบาก ก็ต้องใช้กำลังในขีดที่เบิกบานได้นั่นแหละให้มันลำบากในขีดที่เบิกบานได้ นะแล้วก็ทำการกดลมปราณโยคะกายบริหาร นะกล้ามเนื้อกระดูกเส้นเอ็นจะเข้าที่เข้าทางแล้วก็ยืดหยุ่นได้ดี นะ เซลล์มันก็จะแข็งแรง นะถ้าเรากลัวซาหรือพอกทาสมุนไพรบริเวณที่ไม่สบายนั้น ที่ ทำแล้วที่รู้สึกสบายก็จะช่วยได้อีกแรงหนึ่งเหมือนกัน นอกนั้นเรื่องอาหารเนี่ย เนี่ยใช้พืชจืดสบายนี่เลยนะ ลดละเลิกเนื้อสัตว์และผลิตภัณฑ์จากสัตว์ ใช้ พืชจืดสบายใช้ถั่วหลากหลายชนิดแทนเนื้อสัตว์ วันหนึ่งประมาณ หนึ่งถึงห้า ช้อนแกงบวกลบเนี่ย หนึ่งถึงห้า ช้อนแกงหรือช้อนโต๊ะบวกลบเนี่ยก็ได้แล้วเท่าที่รู้สึกสบาย นอกนั้นก็ น่าใช้พืชต่างๆถ้าพืชสดพืช พืชสุก นะเท่าที่เรารู้สึกสบาย ก็จะช่วยได้ นะการทานรำเข้าไปรำอ่อนนะก็จะช่วยเสริมอย่างดีเลยนะ รำอ่อน นะรำอ่อนวันหนึ่งประมาณหนึ่งช้อนแกงหนึ่งหรือหนึ่งช้อนโต๊ะนั่นแหละบวกลบ ก็เหลือเฟือแล้วนะ นอกนั้นถ้าวันที่ร่างกายเย็นอากาศหนาวเย็นก็ใช้งาหรือว่านะพืชฤทธิ์ร้อนอื่นๆเสริมได้นะเท่าที่เรารู้สึกสบาย นะเท่านี้ก็เหลือเฟือแล้ว นะแล้วเราก็ใช้เย็นเป็นหลักใช้พืชฤทธิ์เย็นผักสดนะนะทำน้ำผักปั่นกินก็ได้ นะแล้วก็ทานผักสดทานผักลวกไป นะข้าวพร้อมกับเราก็ใช้พืชจืดสบายใช้โทนเย็นเป็นหลักใช้โทนร้อนนิดหน่อย ที่เราพลังเต็มนะ นะมันก็จะสามารถที่จะฟื้นร่างกายขึ้นมาได้ นะการตากแดดก็ช่วยได้นะทำให้ได้วิตามินดี นะ อันนี้ก็ช่วยได้ ถ้าทำได้ประมาณนี้อาจารย์ว่าก็สบายเหลือเฟือส่วนยาที่คุณหมอจ่ายนั้นก็ดูว่ามันเข้ากับเราไหมถ้ามันเข้ากันเรากินแล้วเราจะสบายขึ้น มันก็ดีก็กินไปถ้ามันไม่เข้ากับเราเรากินแล้วไม่สบายเราก็ไม่ต้องกิน นะไม่ต้องไปกังวล นะลองดูเปรียบเทียบระหว่างกินกับไม่กินถ้ากินสบายกว่าเราก็กิน อ่าแต่ถ้าการกินนั้นมันเท่ากัน หรือมันแย่กว่าเราก็ไม่กิน นะเราดูเอา ดูได้ว่าเราจะกินหรือไม่กินแต่ตัวหลักนี่ก็ต้องปฏิบัติปฏิบัติตามที่ว่ามานี่แหละ ถ้าปฏิบัติตามที่ว่านี้ได้ก็ น่าจะดีขึ้นได้นะ อาจารย์ว่าเจอหลายท่านก็ดีขึ้นส่วนใหญ่ภายในภายในหกเดือนบวกลบส่วนใหญ่เนี่ยประมาณนี้ก็ ร่างกายก็จะดีขึ้นกันแล้ว นะ มวลกระดูกเราก็สร้างได้ตามที่ว่ามานี้ นะอ้าวลองไปปฏิบัติดูนะ อ่าสาธุ